รอทำอันที่สามเลย
เอ้า กูกำลังกดซื้อเลย
อะไร
เพนเวิร์กอะไรเนี่ย งานนะพี่กดรับงานนะเหี้ยกูกำลังกดซื้อของเลย
อ๋อเหี้ยกูนึกว่าคนอื่นมันก็ไม่โดนเนี่ย รู้กูโดนคนเดียวไอ้เหี้ย
แล้วกูอยู่ในนี้ยังวะเนี่ยอยู่เลยใช่ไหม
ไม่ยังไม่อยู่พี่ยังไม่อยู่
พี่ยังไม่ได้อยู่ไหนลองต่อยดิ เสียเลือดปะ
อ่าเสียเดี๋ยวผมลองยิงหน่อย
อย่าอย่า นี่ อะไรวะเบอร์
ไปไหนอะมอไซค์อ่ะ
ฮะ
แต่ไปไหนเออรถกูอ่ะ
รถมึงอะไร
คุย
ไปแล้ว
ดีไหมขับรถพุ่งมาจนกู
มาทำงานนี่เหี้ย
ทำทำอะไร
ทำกันขึ้นรถมาขึ้นรถมา
เยอะ
รถใครอ่ะ
เยอะนะเยอะนะ
รถมันมีอะไรติดอยู่วะเนี่ย ชัดเจน
ถ้าเจอถ้าโชคดีเจอโอเคนะเหี้ยแต่ถ้าเจออย่างอื่นก็หมาไม่แดกอะ
ไม่ต้องลงนะเดี๋ยวรถน่ะเดี๋ยวไปกดรับอันนี้กันเอ้ยไม่ต้องเดี๋ยว
โอเค
สโลดาวพ่อมึงอะ
เอาแล้วรถคุณลุงมาไปไหมพี่เออ โอ้อุตส่าห์คุยดีๆนะ ทำไมพี่จำที่ถ่ายสกุลมาอย่างเงี้ย
ใครทำ
พี่อ่ะ
พี่ไม่ได้ทำ
พี่อย่าทำ
ต้าเราหนึ่งน้องพี่กำลังไปรับนะ ตอนลงจอดกด เอส ค้างเลยอะปัด
อืมอืมแต่ก็ ไม่ต้องแบบเอ็ดค้างแบบยาวนะอย่าแบบค่อยๆอ่ะ <coughs> กดค่อยๆกดอะ จะแม่งกดเอสค้างยาวแต่แม่ง
มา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 ต้า
ไอ้สัตว์กระแทกพื้นพัง
ขึ้นยังขึ้นยัง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปเลยไปเลย
จะถึงตึกยังวะต้าดูแมปดิกดตัว พี อะ
ตรงไหนอะ
ก็ตึก ซี อี โอ เราอะ
ไกลละ กระโดดลงเลย
จะโดดจะโดดจะโดด ตาอะไรวะบ้า
โอ้ย
กดอัดไว้อยู่ป่ะน่ะ
อันอยู่ ไอ้เหี้ยที่กูจะเอาฮอไปแล้วมันก็อย่างเงี้ยแหละสัส
โอ้ตายเอ้ย ปาด
เหี้ยหอควันหอควันขึ้นเยอะ
เดี๋ยวไปร้านปืนไปหนึ่ง เฮ้ยมึงถือปืนเข้าไปหามันอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็ยิงมึงหรอกไอ้สัตว์ มันจะคูลดาวน์ดำเหี้ยอะไรมันไม่ซื้อให้หมดทีเดียวเลยวะ ไปไปไป
เออ
ไปตา อ๋อกูจะไปเอาฮอด้วยว่ะ ไปนึงนะ
อย่าอย่าทอดเหรอ ของในเมือง
เฮ้ย
อย่ายิงอย่ายิงพี่เกียรติดดาว เออเนี่ยฮออยู่เนี่ย
สีสีเหลืองหรือสีม่วง
ต้าลองวิ่งดูแถวนี้ดิมันจะมีจุดสีเหลืองอยู่ เราเราหาเลยพี่พี่มาหาพี่อยู่เหมือนกัน
จุดสีเหลืองๆเหรอ
เออลองดูดิแถวนี้มันมีป่ะ
นานน้อยสเปโร่
มันอยู่อย่างไกลอ่ะ ของผมอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
มามา มาขึ้นขึ้นนอนมาก่อนขึ้นนอนขึ้นนอนขึ้นนอน
เอามอไซค์ไปด้วยได้ปะ
<laughs> พ่อเหรอเราได้ก็ดีดิขึ้นมายังเนี่ย
เอา ไปตามจุดมาผมเลยแป๊บนึงมัน
โอเคน้อง ก็ mark ดิ mark ดิไอ้เหี้ย
มาแล้ว
มันอยู่บนอากาศแล้วมันมองไม่เห็นนี่เหี้ยอยู่บนบรรยากาศอะ เป็นไงตา step step การขับฮอของพี่เฟี้ยว
มีขึ้น ลิฟต์
พี่
สุดยอดเลย
ยอดพี่
เหตุการณ์เครื่องบินชนตึกมันเรียกว่าอะไรนะตา
นายวันวัน
ในวันวันนะ
อืม
เก้าหนึ่งหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยตาเหตุเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ย อัลลอฮฺอักบัร
เออ
ตัดไปกองเสร็จปุ๊บมอง
การถาม
โอ้ย
ซ้ายล่างเนี่ย
ไอ้ควายไม่ไปเจอ
ยังมีคนตายสองยังมีคนตายคนหนึ่ง
เนี่ยเหรอ ไอ้ควายนั่งเครื่องบินไปไม่ไปนะไอ้เหี้ย
เว้ย กูเห็นตั้งแต่แรกแล้ว
ไปเลยครับ
กูว่ามึงจะถามมาทำเหี้ยเหรอ
เฮ้ย ไป
แม่งถามแล้วแม่งบึ้มเลยสัตว์
กูอัดคลิปไว้เดี๋ยวกูอัดคลิปให้ดู
พ่อ ทำนี่เหรอ
ไอ้เหี้ย
เหี้ยน่าจะตอบไอ้เหี้ยกูไม่น่าตอบแทนพี่ตาไอ้พี่ตาพูดน่าจะฮากว่านายวันวันแล้วก็ปุ๊บ
มามา
ไม่ปลอดภัยไปไกลกู
ตามมาพี่เร็ว มามาขึ้นมากับพี่เร็ว
อ่าโอเค เอ่อ
อันนี้เอาอะไรอะบอสทอดเหรอ
ใช่ใช่ใช่
มึงกูว่ามึงไม่ปลอดภัยตั้งแต่กูใส่ชุดเฮี้ยนี่แล้ว เอ้ย มันจะรอให้กูเลี้ยวไปตรงนั้นไอ้เหี้ย ไอ้ต้าไอ้สัส พี่จะไปให้ถึงแน่น้อง
เร็วไปเร็ว
ไปถึงฝั่ง
เออ
โอ้
อ้าว โดนเหรอโทษโทษโทษ
เหี้ย
ยิงไอ้ตัวที่มันล็อกอยู่นั่นน่ะ